วันนี้ที่เรามาทำเพลงเนี่ยมันเป็นซิงเกิลพิเศษที่จะออกสักราวๆมีนาคม สวัสดีครับกบไมโครครับ ตอนนี้อยู่ที่ Vintage Studio กับเพื่อนผม คุณอ้วนสายไหม มาช่วยดูแลการอัดร้องครับ ช่วยกด Control กด Record อะไรให้ด้วยครับผม Vintage Studio ถือว่าเป็นห้องอัดที่มีอุปกรณ์ครบเครื่องมากที่สุด แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นบอร์ดหรือเป็นลำโพงมอนิเตอร์ ไมค์ที่ใช้ในการอัดเสียง เราเรียกว่าฮาร์ดแวร์ทั้งหมดของที่เนี่ยจัดอยู่ในระดับท็อป แล้วก็เรามั่นใจได้ว่าเส้นร้องที่อัดไปเนี่ยจะไม่มีสิ่งที่ไม่ต้องการโผล่มา บางห้องที่ไปอัดเสียงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเก็บเสียงได้ไม่ดี ทำให้เวลาอัดร้องคำหนึ่งเนี่ยจะมีหางเสียงที่สะท้อนมาจากในห้องเนี่ย เยอะจนกระทั่งเราไม่สามารถที่จะคัดมันออกได้ ในตอนที่เรา mix down นะครับ ตัวโปรแกรมที่ใช้เนี่ยมันเป็นของที่คุ้นเคยอยู่ แล้วก็ มั่นใจได้ว่าคุณภาพ 100% จริงๆ คุณภาพของห้องคือจัดอยู่ในเกรดท็อป Vintage Studio ก็เลยเป็นห้องแรกที่เลือกใช้ในการอัดร้องครับ และอัดกีตาร์โปร่ง ผมเองมีทั้งเล่นคอนเสิร์ตเดี่ยว ก็เล่นกับคุณอ้วนสายไหมเนี่ยแหละครับ เล่นงานเดี่ยว เล่นกับไทยธนาวุฒิ แสนนากาอินบูโดกันนะครับ แล้วก็วันนี้ที่เรามาทำเพลงเนี่ยมันเป็นซิงเกิลพิเศษที่จะออกสักราวๆมีนาคม ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษของ GMM อะฮะ เร็วๆนี้คงจะได้ยินได้ฟังกัน แต่ยังไม่เฉลยว่าเพลงนี้คือเพลงอะไร นะฮะ เปิดให้ฟังนิดหน่อย Intro 90 โจทย์ก็คือ บัลลาด 90 นะครับ ด้วยความที่เป็นคน 90 เนี่ย พอทาง GMM บอกว่า ให้พี่กบมาทำเพลงเพลงนี้หน่อยอย่างเงี้ย ทำร้องเองด้วยอย่างเงี้ย ก็โจทย์ขอเป็นตัวพี่กบเลยนะ พี่กบเป็นคน 90 ก็ทำแบบ 90 แล้วกัน นะครับ งานเพลงเนี้ยราวๆมีนาคมจะได้ยินกันครับ